ก็น่าจะรู้จักแบตเตอรี่ลิเธียมกันไปแล้วไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านก็อาจจะมองหาจะเลือกซื้อเลือกใช้เลือกหาเอามาใส่ในรถบ้านของเพื่อนๆนะที่กำลังจะสร้างขึ้นนะครับหรือว่าที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าพลังงานอาจจะยังไม่มีอยู่แล้วอยากจะได้แบตเตอรี่ลิเธียม แล้วคิดว่าน่าจะต้องมีคำถามในใจสงสัยว่าดูยังไงนะครับว่าแบตเตอรี่ชุดนั้นๆ ลูกนั้นๆ เป็นแบตใหม่จริงหรือเปล่า แล้วก็แบตที่ได้มานั้นเป็นเกรดไหนอะไรยังไง รวมถึงค่าความจุที่เราไปซื้อมานะครับ ช่างบอกมาเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้ แล้วมันจะเต็มความจุตามที่ช่างบอกมาแบบนั้นหรือเปล่า เรามีแบตเตอรี่อยู่ในรถแล้วนะครับ เราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงให้ปลอดภัยทำให้ชีวิตและทรัพย์สินเราอยู่ด้วยความปลอดภัยทุกขณะที่เราใช้รถนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวันนี้เดี๋ยวช่างทนจะพาไปหาคำตอบเป็นข้อๆไปครับผม เอาจริงตอบยากนะครับ แต่สำหรับช่างอ่ะมันดูได้ไม่ยาก แต่สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านผมคิดว่าน่าจะยากมากในการตรวจสอบมัน แต่เรามีวิธี คร่าวๆให้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ผมมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าเพื่อนๆไม่น่าจะมีนะฮะจะเป็นเครื่องมือในการวัดค่าความต้านทานกับแรงดันของแบตเตอรี่ แต่เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือวัดแรงดันได้นะครับ เรายังมีวิธีง่ายๆให้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เวลาที่เพื่อนๆซื้อแบตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาเขาแพ็คมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนเหลี่ยมๆแบบนี้ แต่ไม่เหมือนแบบนี้นะ อันนี้เรายังประกอบไม่เสร็จเราเอามาจำลองให้เพื่อนๆดูการตรวจสอบง่ายๆเลยสำหรับเพื่อนๆนะไม่ใช่สำหรับช่างนะครับ ดูยังไงว่าแบตลูกนั้นเป็นใหม่หรือมือสองง่ายที่สุดก็คือมิเตอร์วัดโวลต์มัลติมิเตอร์ ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกท่านที่คิดจะทำรถใช้งานเองควรจะต้องมีวิธีการง่ายๆเลยครับ วัดโวลต์เลย วัดโวลต์ในที่นี้เรามีอยู่ 2 วิธีการ วิธีการแรกคุณจะต้องชาร์จให้เต็มก่อน โดยปกตินะฮะแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยปัจจุบันเดี๋ยวเราพูดถึงแค่ 24 โวลต์พอนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่ นิยม เวลาเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยโวลต์มันจะอยู่ประมาณ 29 โวลต์แล้วเวลาถอดเครื่องชาร์จนั่นแหละครับตอนนี้แหละคือไฮไลท์สำคัญ พอถอดเครื่องชาร์จออกครับจาก 28 29 โวลต์ให้เพื่อนๆมาวัดแรงดันดูก็ขั้วบวกขั้วลบก็วัดกันไปเลยนะครับอันนี้ผมจำลองเฉยๆนะผมจำลองเฉยๆแต่เวลาเพื่อนๆวัดมันจะต้องวัดผ่าน BMS ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 29 โวลต์นะครับตรงตัวเครื่องวัดโวลต์แบตที่ดีเมื่อชาร์จแล้วนะครับเครื่องชาร์จเราชาร์จไว้เท่าไหร่ทิ้งไว้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันหรือ 1 อาทิตย์แรงดันจะต้องไม่ลดลงไปมากทิ้งไว้ 3 วันแล้วคุณจะรู้เลยว่าแบตใหม่จริงไม่จริงวัดวันแรกได้เท่านี้อีก 3 วันวัดอีกครั้งหนึ่งแรงดันจะต้องตกลงไปไม่เกิน 1 โวลต์แต่ว่าถ้าพ้นจาก 3 วันไปแล้วไปวัดอีกทีหนึ่งสมมติทีแรก 29 ไปวัดอีกทีเหลือ 26 อันนี้เรียบร้อยครับนั่นคือแบตเตอรี่ที่ผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งแล้วเซลล์เริ่มจะมีค่าความต้านทานที่สูงขึ้นการเก็บแรงดันจะเก็บได้ไม่ดีเท่าที่ควรโวลต์จะค่อยๆลดลงไปตามระยะเวลาที่เราพักมันไว้อันนี้คือข้อสังเกตอย่าง ถ้าเป็นใหม่ๆเฟชชี่ชาร์จไว้เท่าไหร่อีก 3 วันมาวัดจะได้ใกล้เคียงกับที่ชาร์จไว้นะนี่คือ trick แรก ส่วน trick ถัดมานะครับอันนี้ก็ยากอีกครับมันจะต้องใช้ เครื่องมือของเชิงช่างนะเครื่องวัดพวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องวัดค่าความต้านทานภายในของแบตเตอรี่นะครับถ้าอันนี้จะต้อง เขาเรียกว่ามือโปรขึ้นมานิดนึงก็จะวัด ค่าความต้านทานแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ซึ่งจะต้องวัดได้น้อยกว่า 0.3 มิลลิโอห์มนั่นคือแบตที่ใหม่จริงๆถ้าเยอะกว่านั้นนะให้ สันนิษฐานไว้เลยว่าอาจจะเป็นแบตที่ผ่านการใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งนะนี่ประมาณนี้นะครับในการ เลือก ตรวจสอบว่าแบตที่เราได้มา มันใหม่ หรือ มือสอง สิ่งที่เราจะสามารถรู้ความจุของแบตเตอรี่ได้แบบ 100% เลยนะครับเราต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่า capacity tester นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับวิธีการทำงานของมันคือเราจะต้องนำแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับชาร์จให้เต็ม 100% แล้วก็เอามาเข้าเครื่อง test นะหลักการทำงานของมันคือมันจะคายประจุของแบตเตอรี่ลูกนั้นออกไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการตรวจนับนะครับความจุของแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดขั้นตอนนี้กระบวนการนี้จะใช้เวลาพอสมควรประมาณ 8-10 ชั่วโมงพอผ่านกระบวนการนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราถึงจะรู้ได้ว่าแบตเตอรี่มีความจุมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้นะฮะมันจะเป็นค่าความจุของแบตเตอรี่ที่จะออกมาเลยนะครับ ว่าแบตมีความจุกี่แอมป์กี่วัตต์อาว สามารถรู้ได้อย่าง 100% ด้วยเครื่องมือชนิดนี้ และจะรู้เฉพาะช่างเท่านั้น ในกรณีนี้นะฮะก็จะมี ลูกค้าผมหลาย ๆ ท่านที่อยากจะรู้ คือไม่ใช่ลูกค้าผมโดยตรงหรอกก็คือซื้อแบตเตอรี่มาสงสัยอย่างที่เพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยแบตเราจะความจุเต็มจริงหรือเปล่า ผมก็เรียกเข้ามาทำการทดสอบให้ และหลังจากนั้นทุกคนก็จะได้ Data Sheet ตัวนี้ไป แล้วก็จะได้รู้ว่าแบตเตอรี่ของเราเอง มีความจุเต็มอย่างที่ช่างบอกหรือเปล่า แบตเตอรี่มอนิเตอร์แต่ไม่ได้เปิดไว้นะครับ แบตเตอรี่มอนิเตอร์ถ้างานไฟฟ้าของช่างเจ้าใดก็ตามแต่ที่ใช้แบตเตอรี่มอนิเตอร์ที่เรียกว่า coulometer จะเป็นมอนิเตอร์ที่จะตรวจจับกระแส นะครับของแบตเตอรี่ไม่ว่าจะใช้หรือชาร์จได้ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นค่า กลางๆที่เราจะสามารถรู้ได้ สมมุติว่าช่างเขาตั้งไว้ให้คุณ 300 แอมป์แล้วใช้อยู่นะครับใช้อยู่มันหมดไปแค่ 100 แอมป์แล้วมันตัดนะแต่อาจจะมองไม่เห็นข้างในนะครับผมยังไม่ได้ on ไว้ให้ดู มันก็จะทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันแบตมันไม่เต็มอย่างที่ ช่างบอกไว้นะอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่สำหรับงานหลาย ๆ ที่ที่ไม่ได้ใช้คูลอมมิเตอร์ใช้โวลต์มิเตอร์อย่างเดียว อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ เราไม่สามารถรู้ได้ครับ ต้องเข้า test ด้วย คอมพิวเตอร์ Capacity Tester แต่ถ้าช่างที่เขาไม่ได้ใช้มอนิเตอร์คูลอมมิเตอร์เนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้
อือฮึ แต่มันก็จะมีหลายเกรดใช่ไหมมันจะมีเสถียรกับไม่เสถียร
มีด้วยพี่ อันไหนที่ความแม่นยำต่ำก็ดูไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ เราจะเลือก ตัวที่มีความแม่นยำสูงๆเนี่ยซึ่งมีไม่กี่แบรนด์นะครับที่ราคาไม่ได้แรงมากจนเกินไป
อืม อืม
มีอยู่ประมาณสัก 2-3 แบรนด์ก็แล้วแต่ว่าในรถคันนั้นๆที่เราไปทำมา เราจะได้รุ่นไหนนะแค่นั้นเองนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ค่อนข้างจะแม่นยำเลยครับประมาณ
อืม ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เชื่อถือได้เลยนะฮะนี่ก็คือวิธีการดูสำหรับเจ้าของรถนะครับ
ครับ
สิ่งจำเป็นนะสำหรับแบตเตอรี่เลยที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องมีนะครับ นั่นก็คือ BMS นะครับ BMS ก็คือ Battery Manager System ซึ่งจะเป็นตัว นะครับ ตามชื่อเลยนะเป็นผู้จัดการแบตเตอรี่เลย กระบวนการในการใช้งานทุกๆอย่าง จะต้องถูกเจ้า BMS นะครับตรวจสอบการทำงานใน ทุก process นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จเข้า การจ่ายไฟออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันของ เซลล์แต่ละเซลล์ในแพ็คนั้นๆ ทุกอย่างจะต้องถูกควบคุม โดย BMS ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้า ทีนี้ ตัวนี้เป็น Smart BMS นะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็น Smart BMS แต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะนี่เป็นยี่ห้อ Daly ซึ่งปัจจุบันนิยมใน 2 ตัวนี้ แต่ตัวนี้นิยมน้อยหน่อยนะไม่ค่อยเห็นคนใช้น้อยมากนะครับ กับอีกตัวหนึ่ง BMS แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกใช้ตัวนี้นะครับ BMS แบบธรรมดา ซึ่งความแตกต่างระหว่าง BMS ธรรมดากับ Smart BMS เป็นยังไงนะครับ ตัว BMS ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีวงจร Active Balance นะคำว่า Active Balance ก็คือมันจะ คอยตรวจจับแรงดันของแต่ละเซลล์ และก็เกลี่ยนะทำการชาร์จ discharge แต่ละเซลล์ให้ทุกเซลล์มันมีแรงดันเท่าๆกัน นะครับ อันนั้นคือการทำงานของ ตัว Active Balance เดี๋ยวผมก็จะพูดให้ฟังว่าทำไมผมเลือกใช้ BMS ธรรมดาทำไมไม่ไปใช้ Smart BMS ที่มี Active Balance เดี๋ยวค่อยพูดให้ฟัง ถัดมานะฮะ Smart BMS นะฮะไอ้เจ้า Smart BMS เนี่ยมันมีอยู่ 2 ยี่ห้อที่เรานิยมอยู่นะครับ นะ สิ่งที่มันต่างจาก BMS ธรรมดาก็คือมันสามารถดูค่านะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ดูค่าผ่านโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็ดูค่าแรงดันเซลล์แต่ละเซลล์ได้ว่าเซลล์แต่ละเซลล์มีแรงดันเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นะครับ คุณภาพเซลล์เป็นยังไงบ้าง และ สิ่งหนึ่งที่มันเหนือกว่า BMS ธรรมดาคือมันมี Active Balance อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นะ Active Balance มันจะเกลี่ยแรงดันนะชาร์จจากเซลล์หนึ่งไปหาเซลล์หนึ่งเพื่อที่จะรักษาแรงดันให้มันจะพยายามทำให้แรงดันแต่ละเซลล์มันเท่ากัน ต่างจากตัว BMS ธรรมดานะ BMS ธรรมดาจะมี balance เหมือนกันแต่ไม่ใช่ Active เขาเรียกว่าเป็น Passive Balance Passive Balance ก็คือเซลล์ไหนสูงกว่ามันก็แค่ discharge ทิ้งไป คือมันจะเผาทิ้ง burn ทิ้ง เพื่อให้แต่ละเซลล์มีแรงดันเท่ากันนะครับ ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะใช้ BMS ตัวหนึ่ง Active Balance ตัวหนึ่งไอ้นี่ก็ทำหน้าที่มันไปไอ้นี่ก็ทำหน้าที่มันไป ปัญหามันเกิดครับ มันทำงานด้วยกันโดยที่มันไม่คุยกันเลยว่าไอ้นี่สั่งหยุดแล้วนะ ไอ้นี่ไม่หยุดมันก็ทำงานต่อ ปัญหาที่ เราเคยเจอก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้ Active Balance ถ้า เซลล์คุณภาพไม่ดีเท่าเท่ากัน มันจะมีบางเซลล์เขาเรียกว่าเซลล์ที่อ่อนแอกว่า เซลล์นั้นมันตาย ตายเหลือ0โวลต์ปุ๊บ Active Balance จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเต็มกำลัง มันจะพยายามไปดึงแรงดันจากเซลล์อื่นๆ เอามาเติมให้ไอเซลล์ที่ตาย ผลคืออะไรครับ ตายทั้งชุดเลย คำถามว่าทำไมงานช่างโทนใช้แค่ BMS ธรรมดา เพราะว่าเซลล์ที่ผมคัดมาเป็นเซลล์เกรด A ที่เราเคยทำการทดสอบสุ่มตรวจสุ่ม test ทุกตัวมีค่าความจุใกล้เคียงกัน ค่าความต้านทานใกล้เคียงกัน แรงดันสำคัญ อันนี้คือวิธีการทำกรรมวิธีในการผลิตแบตเตอรี่นะของผมเองจะมีขั้นตอนที่จะต้องทำให้ทุกๆเซลล์มีแรงดันเท่ากัน อย่างเป๊ะๆ 100% ทั้งหมดเลย เราจึงไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ Active Balance แยก เพราะว่าเซลล์ที่มีคุณภาพดีแล้วทำการชาร์จให้แรงดันเท่ากันแล้ว เวลามันใช้งานมันจะลดลงไปเท่าๆกัน ชาร์จกลับมาก็จะเต็มเท่าๆกัน มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้ตลอดนะ เซลล์เกรดดีจะไม่มีโอกาสที่จะ drop ลงไปเลย คืออย่าไว้ใจอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มันจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือ Safety Breaker นะครับ Safety Breaker เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยนะช่วยรถของเรานะครับ ผมสังเกตว่าคันไหนเนี่ยที่ไม่มี Safety Breaker คันนั้นจะมีความเสี่ยง มากๆ ยังไงครับ เวลา short circuit ลัดวงจรอะไรต่างๆ ตัว Safety Breaker นะครับ มันจะช่วยตัดการจ่ายไฟของแบตเตอรี่ ได้ทันท่วงทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราใช้กระแสเกินนะ overcurrent short circuit ทำลัดวงจร ตัว Safety Breaker นะครับ มันจะ protection ให้เราทันทีทันใด ซึ่งก็ต้องเลือกนะครับใช้ ขนาด กระแสที่มันรองรับได้ให้ใกล้เคียงกับระบบนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นแบบ DC เท่านั้นนะในส่วนของสำหรับแบตเตอรี่บางที่นะครับ ที่ไหนไม่รู้เขาบอกว่ามันใช้แค่ Smart BMS ก็พอแล้ว เดี๋ยวเวลามันช็อตมันก็ตัด แต่เขาลืมอะไรครับ Smart BMS Protection ตัดจริงครับ แต่มัน Auto Reset มันนับเวลาอีก 60 วิถอยหลังมาปุ๊บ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 ต่ออีกครั้งหนึ่ง ไอ้ที่มันช็อตมันยังช็อตอยู่ มันก็ยัง protect อยู่ มันก็จะตัดอีก นะเวลาถอยหลังอีก 60 วิตึ๊บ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  ก็ต่ออีก วน loop แบบนี้ครับ สิ่งที่เจออันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงก็คือ มีมาบางคันไม่มี Safety Breaker ใช้สวิตช์เขาเรียกว่า Isolator Switch คือสวิตช์ตัดกลางทางนี่เป็นไอหัวแดงๆ ลูกบิดธรรมดา แล้วก็หวังพึ่งพา safety ของ BMS ปรากฏว่าไฟไหม้ครับ มันไหม้ที่ BMS ก่อน แต่โชคดีก็คือ เจ้าของรถยังอยู่บริเวณนั้นพอดี เกิดควันลุกที่ BMS ช็อตขึ้นมากลิ่นโชยขึ้นมา เขาก็รีบทำการปลดสายออกมาได้ทันท่วงที ข้อถัดมานะครับเราก็ได้ยินคำถามจาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว camper ทั้งหลายแหละว่าเฮ้ยเราจะรักษายืดอายุแบตเตอรี่ของเราเนี่ยให้ใช้ งานได้ยาวนานได้ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ตั้งแต่การติดกระดุมเม็ดแรกนั่นก็คือการออกแบบของช่างผู้ให้บริการ มันก็วกกลับมาอีกครับ วกกลับมาการเลือกช่างอีก แบตอุปกรณ์ระบบจะดีไม่ดีจะอายุยืนไม่ยืนอยู่ที่ช่างผู้ที่ออกแบบและติดตั้งให้นะขั้นตอนแรกคือการออกแบบจากช่าง นะทุกอย่างจะต้องออกแบบให้ลงตัวกันนะไม่ว่าจะเป็นขนาดของแบตเตอรี่ ขนาดของโหลด ขนาดของสายไฟ ขนาดของเบรกเกอร์ ทุกอย่างมันมีผลกลับไปถึงอายุงานของแบตเตอรี่เหมือนกันนะถ้าพูดไปลึกๆคือมันจะมีเรื่องค่า C rate ค่า SOC ค่า DOD มันเยอะไปครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกก็คือตัวเลือกแรกคือเลือกช่างใส่ใจเรื่องรายละเอียด ซึ่งมีใครบ้างอะไรบ้างก็ศึกษาเอาเรื่อยๆนะอันต่อมานะฮะสำคัญมากเรื่องของอุณหภูมิ หลายคันหลายท่านไม่ใส่ใจตรงนี้ เพราะว่าที่ผมทำรถมาปัจจุบันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 500 คันแล้ว เจอพื้นที่ในการวางแบตเตอรี่ครับแออัดยัดเยียดเหมือนสลัมบอยยังไงก็ไม่รู้คือแน่นไปหมด บอกอย่างนี้ครับ ข้อมูลนะครับ Data Sheet ของโรงงานเขาจะระบุเรื่องของ อายุงานแบตเตอรี่เป็น cycle ปัจจุบัน cycle ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,000 cycle 8,000 cycle หมายความว่าชาร์จได้ 8,000 ครั้งมันถึงจะเริ่มเสื่อม แต่เขาจะมีวงท้าย at 25 องศาเซลเซียส นั่นคืออุณหภูมิที่มันทำงานและอุณหภูมิที่มันเก็บ มันถึงจะได้ 8,000 แต่ถามว่าพอมันอยู่ในรถเราไม่มีใครทำได้เลยครับ ส่วนใหญ่อุณหภูมิจะอยู่ที่ 40 องศา เพราะฉะนั้นมันทำให้อายุเหลือครึ่งเดียว สมมติโรงงานบอก 8,000 จะเหลือ 4,000 4,000 คิดคร่าวๆก็ 12 ปีประมาณนี้ 10-12 ปีประมาณนี้ แต่ยังมีอีกครับ บางคันอยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิ ขยับไปถึง 5 ถึง 60 องศา ซึ่งโดยปกติแบตลิเธียมจะไม่สามารถอยู่ใน สภาพอุณหภูมิเกิน 60 องศา ยิ่งร้อนอายุยิ่งสั้นดังนั้นข้อนี้สรุปง่ายๆครับ เรื่องของการดูแลในการจอดรถของเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้ใช้รถจอดให้อย่าไปตากแดดร้อนจัดๆ แล้วก็พยายามเปิดรถระบายอากาศไม่ให้ห้องแบตเตอรี่มันร้อน แล้วก็ไม่ให้ห้องโดยสารร้อน ความร้อนก็เป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้เกิดเพลิงไหม้ได้เกิดอะไรได้เพราะฉะนั้นเรื่องของการจอดรถนี่สำคัญนะครับในส่วนของอุณหภูมิถัดมาครับสำคัญที่สุดอย่าปล่อยแบตหมดโดยเด็ดขาดนะครับ ในกรณีที่เราไปใช้งานกลับบ้านมาแล้วแบตมันเริ่มจะเหลือน้อยลงแล้วไม่ใช่ว่าจอดรถเสร็จแล้วไปนอนเลยนะครับควรจะต้องชาร์จแบตให้มันกลับมาให้ได้อย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งนะครับดูจอวัด แบตเตอรี่ของรถเพื่อนๆนะครับต้องได้ครึ่งหนึ่งของความจุทั้งหมดนะครับถึงจะเก็บรถได้นอนหลับพักผ่อนได้แบบสบายใจถ้าปล่อยหมดนะครับใช้งานแล้วแบตจะหมดแล้วจอดรถทิ้งไว้สักหนึ่งอาทิตย์แล้วแบตหมดเกลี้ยงอันนี้ครับ แบตจะพังทันทีเลยเห็นผลแบบชัดเจนแบตจะบวมแล้วก็อาจจะกลับมาใช้ไม่ได้เลยและข้อสุดท้ายครับอยู่ที่ระบบการชาร์จถ้าตัวไหนที่ใช้ตัวชาร์จสำเร็จรูปคำว่าที่ชาร์จสำเร็จรูปเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จได้เลย การชาร์จด้วยเครื่องชาร์จสำเร็จรูปเนี่ยมันเหมาะสำหรับ power box ที่ ไม่ได้ใช้บ่อยๆไม่ได้ชาร์จบ่อยๆไม่ได้ชาร์จทุกวันไม่ได้ใช้เป็นประจำอาจจะชาร์จ สักเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้เพราะว่านะครับแรงดันในการชาร์จของเครื่องชาร์จสำเร็จรูปเนี่ยมันจะเป็นแรงดันสูงที่สุดเท่าที่แบตเตอรี่จะรับได้ถ้ามันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับมันเหมือนกับรถไฟฟ้าที่เขามีข้อควรระวังว่าสำหรับแบตบางประเภทไม่แนะนำให้ชาร์จเต็ม 100% เป็นประจำจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมไวนั่นแหละครับ เป็นที่มานะครับเป็นข้อมูลสำคัญว่าถ้าระบบไฟตัวไหนใช้เครื่องชาร์จแบบที่ผมให้ดูเป็นที่ชาร์จสำเร็จรูปแน่นอนครับแบตคุณ จะอายุได้ไม่เต็มที่ตามที่ผู้ผลิตกำหนดมา สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าแบตเตอรี่นั่นคือสายไฟครับ เพราะสายไฟเหมือนมันเป็นตัวลำเลียงพลังงานจากตัวแบตเตอรี่ไปให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีความรู้นะความเข้าใจและจะต้องเป็นช่างไฟฟ้าจริงๆนะต้องเป็นช่างไฟฟ้าแท้ๆถ้าแบบไปเรียนอบรมระยะสั้นมาแน่นอนเขาไม่ได้สอนไม่หมดหรอกเขาก็สอนแค่ประกอบแบตทำได้แต่การวางระบบนะ พวกช่างไฟฟ้าที่มีการเรียนรู้มาตามหลักสูตรต่างๆเนี่ยจะมีการคำนวณนะครับว่ากระแสเดินเท่านี้สายไฟแบบนี้ชนิดสายไฟควรจะต้องใช้ชนิดแบบไหนอะไรยังไงนี่คือสำคัญมากๆถ้าเราไปเจอช่างที่ ขาดความรู้ความเข้าใจแบบ เรื่องของสายไฟยังไม่เข้าใจเลยเงี้ย ใช้สายก็เส้นเล็กๆใช้สีก็ใช้ผิด อันเนี้ยมันอันตรายกับรถเราเป็นอย่างมากเลยนะครับถัดมาเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อุปกรณ์ทุกตัวที่เราใช้ในระบบไฟมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีโอกาสที่มันจะชำรุดเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นนะครับการเลือก สำคัญมากๆเพื่อนๆอย่าเลือกซื้อ อุปกรณ์ถูก ราคาต่ำของถูกๆของราคาต่ำคุณภาพก็จะ ไม่สูงตามราคาเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญครับถ้าเพื่อนๆ ทำใช้รถตัวเองพยายามซื้อของแพงๆเข้าไว้ครับอย่าซื้อของถูกช็อปออนไลน์อะไรต่างๆมีให้เลือกเยอะครับอย่าเลือกของถูกเลือกของที่ราคาสูงเข้าไว้เพราะว่าของที่มีราคาสูงคุณภาพมักจะสูงตามครับผม จากการที่เราทำระบบไฟนะฮะในรถ camper มาเยอะแยะมากมายนะครับ สิ่งที่เจอคำถามและเจอปัญหามากที่สุดตำแหน่ง วางระบบไฟวางแบตเตอรี่วางตรงไหนดีครับช่าง อันนี้ถ้าลูกค้าเข้ามาถามแบบนี้เลยผมมีไอเดียแล้วชี้นำได้เลยแต่ถ้าบางคันก็คือ ไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วมาถามแล้วมันที่มันจำกัดมันก็เลือกไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้วันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆเลยครับว่า1จงจำไว้ว่ารถเรามีโรงไฟฟ้าอยู่ในรถซึ่งแน่นอนมันอันตรายมันจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อไหร่ก็ได้ จะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่ก็ได้สิ่งที่เราจะป้องกันตัวเราเองได้นั่นคือเลือกพื้นที่นะครับในการวางอุปกรณ์ไฟฟ้าวางแบตเตอรี่บริเวณที่ไม่ใกล้ตัวเราไม่ว่าจะเป็นขณะ เดินทาง ขณะ พักขณะนอนขณะใช้ชีวิตอยู่ในตัวรถพยายามออกแบบให้แบตเตอรี่ 1 ไม่อยู่ใต้เตียงไม่อยู่ใต้เตียงที่เรานอน 2 พยายามอย่าให้อยู่ บริเวณใต้เก้าอี้ที่เรานั่งเป็นประจำไล่ลำดับความสำคัญมา 3 พยายาม อย่าให้ระบบไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าแบตเตอรี่อยู่ในบริเวณที่มีความร้อนสูงใน3ข้อนี้สรุปจุดที่เหมาะสมที่สุดนะฮะ ผมไกด์ให้เลยว่าควรจะอยู่บริเวณหลังคนขับ และผู้โดยสารด้านหน้าอย่าเอาไปไว้ใต้เตียงนะเพราะคุณต้องคิดว่าถ้ามันเกิดเหตุตอนคุณขับรถอยู่นั่นคือเรายังมีสติสัมปชัญญะอยู่สามารถจอดรถได้เอาตัวรอดได้ นะสิ่งที่ห้ามมากๆคือใต้ที่นอนเพราะว่าเวลาที่มันเกิดเหตุถ้าคุณนอนอยู่นั่นบางคนฝันหวานเคลิบเคลิ้มอยู่ไม่รู้ตัวครับเกิดเหตุปุ้งปังมาปุ๊บมันระเบิดขึ้นมา เราก็สามารถเสียชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นข้อที่หลีกเลี่ยงมากๆคือใต้ที่นอนควรจะวางไว้หลังคนขับและคนนั่งนะครับบริเวณด้านหน้าสุดของตัวรถประมาณนี้ครับผม
눈 닿는 곳곳마다.
ในส่วนของการเลือกขนาดนะฮะของแบตเตอรี่เองอะไรคือปัจจัยนะฮะสิ่งแรกเลยครับ อันนี้เป็นคำถาม basic เลยที่ผมเจอตลอด ผมจะถามกลับมาตลอดครับว่ารถพี่มีอะไรบ้างครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ามีแอร์ไหมมีตู้เย็นไหมมีไมโครเวฟไหมมีอะไรบ้างมีไดร์เป่าผมไหมอะไรไหมนะอันนี้คือคำถามแรกนะเพราะฉะนั้นข้อแรกคือเราจะต้องรู้เครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนว่าเรามีอะไรบ้างถัดมาในการออกทริปครั้งละกี่คืน 2 อย่างนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือก 1 คืน 2 คืนสำหรับ 1-2 คืน ผมแนะนำเป็นไกด์คร่าวๆครับ 200 แอมป์ฮาวในระบบ 24 โวลต์เพียงพอกับการใช้งาน 1-2 คืนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่มีแอร์เครื่องปรับอากาศนะจะประเภทไหนก็ตามแต่ยกเว้นแอร์เคลื่อนที่นะครับแอร์เคลื่อนที่ในการเลือกใช้เครื่องปรับอากาศในรถ camper นี่แอร์เคลื่อนที่นี่ขอให้ตัดออกไปเลยนะ อย่าเอามันมายุ่งกับรถตู้เราเอาอยู่ 3-4 คืน 5 คืนนะ300ถึง350 แอมป์ฮาวในระบบ 24 โวลต์เพียงพอกับการใช้งานนะฮะ3-4 คืนได้ บางท่านบอกอยากไปเป็นสัปดาห์เลย พี่เกษียณแล้วพี่ขี้เกียจกลับบ้านแล้ว ยาวๆเลยก็ 600 แอมป์ฮาวในระบบ 24 โวลต์นะสตาร์ทเริ่มต้นเลยประมาณนี้ เราจะไปฝากชีวิตไว้กับระบบไฟไม่กี่ตังค์ทำไมครับ ถ้าเกิดเหตุขึ้นมารถเราหลายๆล้านเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ขึ้นมา ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ในรถท่องเที่ยวรถ camper ทุกๆคันหนึ่งเดียวนั่นคือระบบไฟฟ้า ดูตรงนี้ให้ดี กลับไปดูของเพื่อนๆครับว่า มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไหมมันอีลุงตุงนางไหมนั่นแหละครับ เหมือนสุภาษิตข้อหนึ่งครับเขาบอกว่าอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอรถที่เป็นความฝันของชีวิตของคุณเองคุณก็จะต้องเป็นคนที่คอยดูแลรถของท่านเองด้วยตัวเองอย่าพึ่งพาแต่ช่างครับเพราะว่าช่างเนี่ยเขาทำให้แล้วรถอยู่กับเขาแค่วันสองวันแล้วเขาก็ส่งรถกลับให้คุณอย่าฝากความหวังอย่าฝากชีวิตไว้กับช่างที่เพียงทำเพื่อมีรายได้เลี้ยงชีพนะครับให้เลือกช่างที่เขาทำด้วยจรรยาบรรณด้วยคุณภาพเน้นคุณภาพจริงๆไม่ใช่ทำแค่ได้เงินไปวันๆก็ฝากไว้ครับรถคุณเองคุณเลือกได้ครับว่าคุณจะใช้งานมันอย่าง happy มีความสุขตลอดทริปการเดินทางหรือจะหวาดระแวงตลอดการเดินทางอยู่ที่คุณครับ